นี่ครับพี่น้อง ผัดเผ็ดกบ สมุนไพรเน้นๆครับพริกแกงเน้นๆรับรองว่าอร่อยแซ่บแน่นอนครับ
สวัสดีทักทายกับบรรยากาศยามแลงครับพี่น้องบัดนี้ หลังจากมื้อวานนี้ มื้อคืนวานนี้ครับ ไปไต่กบกับพ่อใหญ่ศักดิ์มาได้ ได้กบห้าตัวครับ ส่วนอึ่งคุณยายต้มแล้วมื้อเช้านี้ เลยบ่ได้เห็นคลิปต้มอึ่งซ้ำพี่น้อง
ต้มแล้วมื้อเช้า
ก็เลยเหลือแต่กบครับพู้นน่ะ
บ่าวหนองบัวบ่ได้นอน นอนบ่ได้ ยังบ่มีผู้ไทย
บักเอฟครับบักเอฟ เอฟใหญ่ครับผม ไข่ ไข่เต็มเลยพี่น้องผม ไข่มันออก ใหญ่ ไข่ใหญ่อยู่สองครับใหญ่ๆคักๆกับกบผู้อีกสามบ่ครับ รุ่นใหญ่ๆนี่สอง สองครับมื้อนี้สินำเสนอเมนูผัดเผ็ดครับพี่น้อง ขออภัยคนบ่กินกบครับ รับชมไปนำกันครับ ผัดเผ็ดกบแซ่บๆสู่พี่น้องกินครับมื้อนี้ จักสองตัวเนาะคุณยายเนาะมันใหญ่ๆเนาะสองตัวเนาะ
สองตัว
ครับพี่น้อง แต่ละพื้นที่การเฮ็ดกบกินนี่ คนละแบบเนาะครับเนาะ บ่คือกันครับ สำหรับเรือนผมนี่ สิเผาเพื่อที่สิลบลายครับ บ่มักลายมันพี่น้อง เวลากินจะได้ อันนั้นครับ สบายตาสบายใจ <laughs> บางพื้นที่เพิ่นก็สิลอกหนังออกไปเลย บางพื้นที่เพิ่นก็สิ สับผัดเลยครับ แล้วแล้วแต่บางบาง แล้วแต่การเฮ็ดกินครับ แต่อยู่บ้านผมนี่ คือสิ เผาเพื่อสิลบลายมันก่อนครับ เผาไฟก่อน ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวเครื่องตัวใหญ่เลยครับ ผัดสองตัวครับ สองตัวพี่น้อง ผัดสองตัว เดี๋ยวเผาลบลายมันจักหน่อยก่อนครับ เผาเพื่อลบลายมันก่อนครับ นี่พี่น้อง สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์พี่น้องเอ้ย เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ฆ่าเพื่อเป็นอาหารครับ อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ อาหารเด้อครับเด้อ บ่ได้ฆ่าเพื่อสนุกครับ ฆ่าเพื่อเป็นอาหารครับ หาอยู่หากิน เราบ่ฆ่าเขาเราก็บ่มีกับข้าวกับน้ำ แล้วตัดภาพไปตอนอื่นครับพี่น้อง บ่น่าดูปานใดครับตอนนี้ ตัดภาพไปตอนตำเครื่องก็แล้วกันครับ ครับพี่น้องสำหรับเนื้อกบก็สับมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ สับมาแล้วบัดนี้มาเตรียม พริกแกงครับโอ้ยังเมา พริกแกงนี่ต้อง ผัดกบนี่มันข้าวก็ต้องเพราะฉะนั้นต้อง เครื่องแกงนี่ต้องถึงนะพี่น้อง เครื่องผัดนี่ต้องถึงครับ บ่ซั่นแล้วบ่แซ่บครับ ผิวมะกรูดครับ ผัดเผ็ดเนี่ยพี่น้องเมนูผัดเผ็ดครับ ผัดเผ็ดกบนา ผิวมะกรูดนี่ใส่แล้วมันสิหอมครับ ตัดข้าว ตัดข้าวกบ ข่าตะไคร้ครับ พร้อมสิผัดแล้วครับ มากับบรรยากาศแรงๆแมงเม่าหลายหลายพี่น้อง แมงเม่าสิบ่ลงกระทะซะบ่ นั่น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  พริกแกงครับ แกงที่เราตำไว้ สำหรับผู้ขี้คร้านตำก็ใส่พริกแกงตลาดก็ได้ครับ แต่มันสิบ่หอม ความหอมสิบ่สู้ เราตำเองครับ เออแมงเม่า ผัดให้พริกแกงหอมๆก่อนครับก่อนจะเอากบลง เนื้อกบลงครับบัดนี้ มีไข่น้ำตัวนี้ กบสุกแล้วเราก็น้ำล้างครกลงครับพี่น้อง มะกรูดลงครับ ใบมะกรูดฉีก เทิงแมงเมาเด้อพี่น้องเด้อ แมงเมาปุ่นโดดลงกระทะโอ้ย ปรุงรสครับบัดนี้ ซอสฝาเขียว มันหอย ผัดใส่กันนี่แหละแมงเมาก็ได้ ไปบอกมันอยากลง ซีอิ๊วขาวครับ ชูรส น้ำตาลครับ เอาผัดใส่กันนี่แหละ ปิดท้ายครับพี่น้องใบกะเพราครับท้ายครับเพิ่มความหอมครับ กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีครับเนี่ย ผัดกะเพรากบแห้งๆครับ มากับมือแม่งหลายๆครับโอ้ย เนี่ย เรียบร้อยครับ พอครับ
พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับพี่น้อง ผัดเผ็ดกบ สมุนไพรเน้นๆครับพริกแกงเน้นๆรับรองว่าอร่อยแซ่บแน่นอนครับ